ตกลงคุณจะกลับหรือเปล่าเนี่ย ยืนบื้ออยู่ได้ แม่คุณแก่แล้ว คงไม่เหมาะกับของดีๆแบบนั้นหรอก สุดท้ายแล้วคนที่จะแต่งงานด้วยจะใช่เขาหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
เอมมี่ นานๆแม่ผมจะมาที ทำไมคุณถึงมาสายแบบนี้
ถ้าแม่คุณอยากเจอฉันแล้วรีบกลับทำไมล่ะ
แล้วแม่ผมนัดคุณกี่โมง นัดคุณตอนเที่ยง นี่มันกี่โมงแล้ว นี่มัน4 โมงแล้วนะเอมมี่ แล้วไหนล่ะของฝาก ที่ผมซื้อให้คุณเอามาฝากแม่ผม
ของฝากพวกนั้นราคาแพง ฉันเอาไปให้ลูกค้าหมดแล้ว แม่คุณแก่แล้ว คงไม่เหมาะกับของดีๆแบบนั้นหรอก แม่คุณมาทีไรก็พูดแต่เรื่องงานแต่งงานของเรา ฉันเบื่อ ครั้งหน้าถ้าแม่คุณมาไม่ต้องเรียกฉันอีกนะ
ไม่ใช่ครั้งแรก ที่เธอพูดทำร้ายจิตใจ และดูถูกความรู้สึกของผม เอมี่เรารีบไปกันเถอะ
คุณจะไปไหนเหรอ
ก็วันนี้พ่อแม่คุณมาไม่ใช่เหรอ เมื่อวานคุณให้ผมจองร้านอาหารแล้วก็โรงแรมไงผมจองเรียบร้อยแล้วนะไป
ฉันบอกเหรอว่าฉันจะให้คุณไปด้วย ฉันไปคนเดียวก็พอแล้ว พ่อแม่ฉันยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันมีแฟน ถ้ารู้ก็คงเร่งให้แต่งงานเหมือนแม่คุณอีก คุณเพิ่งเลิกงานมา เหม็นเหงื่อจะตาย ขืนไปสภาพนี้ฉันอายแย่ ฉันไปแล้วนะ
นี่เอมมี่ คืนนี้เรามีปาร์ตี้ ผู้ชายที่แผนกอะหล่อๆทั้งนั้นเลยนะคะ
แล้วแบบนี้ฉันจะพลาดได้ยังไงล่ะ
เดี๋ยวนะคะ คนมีแฟนอย่างแกเนี่ย ฉันว่า คงหมดสิทธิ์นะคะ
แฟนจนๆ ตำแหน่งเล็กๆแบบนั้นน่ะเหรอ ฉันยังไม่ได้แต่งงานกันสักหน่อย ยังมีโอกาสอีกเยอะแยะอยาก
นี่เอมมี่ แกพูดแบบเนี้ยฉันว่าถ้าเขาได้ยินเนี่ย มันคงไม่ดีมั้งแก
แล้วยังไง สุดท้ายแล้วคนที่จะแต่งงานด้วยจะใช่เขาหรือเปล่ายังไม่รู้เลย ตกลงคุณจะกลับหรือเปล่าเนี่ย ยืนบื้ออยู่ได้
เธอเคยเป็นผู้หญิงที่ผมมั่นใจว่า จะใช้ชีวิตสร้างอนาคตไปด้วยกัน แต่วันนี้ ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้ว ว่าผมคิดถูกหรือเปล่า
ฉันบอกคุณแล้วไม่ใช่หรอว่าอีก2 วันพ่อแม่ฉันจะมา ทำไมคุณยังไม่จองโรงแรมกับร้านอาหารไว้อีกอะแล้วแบบนี้จะ ทันได้ยังไง คุณไม่อยากเจอพ่อแม่ฉันหรอ
แล้วเนื่องในโอกาสอะไรเหรอ
ก็พ่อแม่ฉันอยากเจอคุณไง
แล้วทำไมผมต้องออกค่าใช้จ่ายพวกนี้ด้วย คุณเป็นคนนัดมา คุณก็เป็นคนจ่ายสิ แล้วผมต้องทำในฐานะอะไร ในเมื่อเราก็ไม่ได้คิดว่าจะแต่งงานกันอยู่แล้ว ผมมีธุระไปก่อนนะ
นี่คุณ ตีนี่คุณซื้อรถใหม่เหรอ ทำไมไม่มาปรึกษาฉันก่อนล่ะ
แล้วทำไมผมต้องปรึกษาคุณด้วย แล้วนี่มันก็เงินของผม
แต่อีกไม่นานพวกเราก็จะแต่งงานกันแล้วนะ คุณเล่นเอาเงินไปซื้อของเรื่อยเปื่อยแบบนี้ พอถึงเวลาจะเอาเงินที่ไหนมาเป็นสินสอดและซื้อเรือนหอล่ะ คุณคิดบ้างสิ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณคุณฝ่ามากเลยนะครับ
ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะครับ
ตี
คุณฟ้าครับ ผมขอตัวสักครู่นะครับ
ได้ครับ
คุณมาที่นี่ทำไม คุณไม่เห็นแล้วว่าผมกำลังคุยธุระอยู่
ตกลงคุณจะเอายังไงกับฉันกันแน่
คุณควรถามตัวเองดีกว่าไหม คุณรู้จักกาลเทศะบ้างไหม
ตี พรุ่งนี้พ่อแม่ฉันจะมาคุยเรื่องงานแต่งงานของพวกเรา ฉันซื้อของฝากเตรียมไว้หมดแล้ว คุณก็แค่เอาไปให้พวกเขาแค่นั้นเอง
คุณจะทำอะไร ทำไมถึงไม่ปรึกษาผมก่อน พรุ่งนี้ผมมีประชุม ถ้าคุณอยากไป ก็ไปเองนะ
ตี แต่ตอนนั้นคุณเป็นคนอยากเจอพ่อแม่ฉันเองไม่ใช่หรอ
ใช่ ตอนนั้นผมอยากเจอพ่อแม่คุณ และอยากแต่งงานกับคุณมาก แต่ผมเป็นแค่พนักงานกระจอกกระจอกคนหนึ่ง ผมเลยไม่มีสิทธิ์ และคุณเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอ แต่งงานตอนนี้มันก็เร็วเกินไป
ทำไมคุณไม่แคร์ฉันเลยหรอ
ผมว่าคุณถามตัวเองดีกว่า ว่าตลอดเวลาที่เราคบกันมา คุณเคยจริงใจกับผมบ้างไหม คุณทำเหมือนผมเป็นอากาศ ที่มันไม่มีความสำคัญอะไรเลย แม้กระทั่งแม่ผมมา คุณยังไม่ยอมเจอเลย และผมไม่เคยอยู่ในอนาคตของคุณ จนวันหนึ่งผมมีธุรกิจเป็นของตัวเอง คุณมาพูดถึงเรื่องแต่งงานของเรา มันไม่ผิดหรอก ที่คนเรามีสิทธิ์เลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง แต่คุณทำแบบนี้มันไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยเหรอ เอมมี่ ผมว่าเราเลิกกันเถอะ เพราะคุณไม่เคยรักผมเลย สิ่งที่คุณรัก คือตัวเอง
อุ้ยหอมมาดามชื่นใจ ขอพลังจงสถิตอยู่กับข้า
คือแถวเนี้ยมีกางเกงในหายบ้างไหม
หุยจ่า
เฮ้ยคนแถวนี้มันไม่ตากผ้ากันบ้างวะ
ร้อนจัง
ไอ้ยา ปัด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 ปื๊ดคนหรือนางฟ้า โอ้โห
เฮ้ย ตกอยู่ตรงนี้เอง
เฮ้ยโอ้โหจีสติงซะด้วย เห็นหน้าใสๆอย่างนี้ มันก็แซ่บเหมือนกันนี่ว่า เก็บเข้าคอลเลกชันมาแล้ว <laughs> แถวนี้ไม่มีกล้องซะด้วย อุ้ยหอมมาดามชื่นใจ ขอพลังจงสถิตอยู่กับข้า เอานี้ด้วยเอานี้ด้วย
คุณคิตตี้ครับพี่วาอยู่บ้านไหมครับ
จ่าน็อต สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีอะไรเหรอคะ
พอดีผมมาสืบคดีแถวนี้พอดีอ่ะ เลยว่าจะมาถามอะไรพวกคุณซะหน่อย
อ๋อมีอะไรถามได้เลยค่ะ
คือแถวเนี้ยมีกางเกงในหายบ้างไหม
หุยจ่าจะบ้าเหรอฉันจะไปขายกางเกงในได้ยังไงถ้าจ่าอยากได้จ่าก็ไปหาซื้อที่ห้างสิ
เบาๆหน่อยสิ ผมถามว่ากางเกงในหายไหมไม่ใช่ขายไหม คือว่าหอพักผู้หญิงใกล้ๆแถวเนี้ย ถูกไอ้โจรโรคจิตอ่ะขโมยกางเกงในผู้หญิงไปหมดเลย ขโมยทั้งตึกเลยนะ
จริงเหรอคะ
ผมเลยมาเช็คตามบ้านดูอ่ะ เผื่อมันยังป้วนเปี้ยนอยู่แถวเนี้ย
เวรแล้วไงต้องรีบชิงแล้วกู นิ่งไว้ทิศทำเนียนๆไปมันไม่รู้หรอก
ก็ไม่มีนะคะ
ลาละ
มานี่ มานี่ เอ็งใช่ไหม ไอ้โรคจิตขโมยกางเกงในผู้หญิงอ่ะ
ผมไม่ได้ทำนะจ่า ผมเก็บได้เฉยๆอ่ะ
เก็บได้เหรอ
โอ้โหตาย
แล้วนี่อะไร เอ็งเก็บอีท่าไหนวะทำไมมันได้เยอะขนาดเนี้ย
ของฉัน
นี่อีคิตตี้เห็นจีสติงสีแดงแรงฤทธิ์ของฉันไหมคะ
จีสตริงสีแดง ไม่นะ
อุ้ยหอมมาดังชื่นใจ ขอพลังจงสถิตอยู่กับข้า
โอ๊ย และเย็นนี้ฉันมีนัดกับผู้และฉันหาจนทั่วบ้านแล้วก็ยังไม่เจอเลยเนี่ย แล้วฉันจะเอาอะไรไปมัดใจผู้ชายล่ะคะเนี่ย
พี่วาวี
โอ๊ยตาย นึกว่าใครที่แท้ก็จ่าน็อตสุดหล่อนี่เองคิดถึงเจ๊ล่ะคะ
พอดีผมมาจับโจรขโมยกางเกงในอะครับเจ๊ อย่าบอกนะว่า เอ็งก็เอาของเจ๊ไปด้วยอะ
อยู่นี่นี่เองโอ๊ย ไม่คิดเลยนะจ๊ะว่าพ่อตีน้อยเนี่ยจะชอบแนวนี้ถ้างั้นเอาไปอีกสักฟอดไหมล่ะคะ เป็นไงล่ะคะสมควรละฟันเหลืองอิดเลยแหม
เอาเฮ้ย เจอกินปลาหมึกผัดสลัดไข่เข้าไปถึงกับชักตาตั้งเลยเหรอวะ เฮ้ยเอ็งแกล้งวะเนี่ยอะไรมันจะขนาดนั้นวะเนี่ย
ถ้าจ่าไม่เชื่อจ่าลองดมดูสิคะ
เอางั้นผมขอตัวกลับก่อนดีกว่านะครับพวกคุณก็ดูแลกันดีๆนะ มีเรื่องอะไรก็โทรเรียกผมได้เสมอ
ขอบคุณค่ะ พี่วาวีไปทำแบบนั้นได้ยังไงอะถ้าเกิดจ่าเขาเป็นอะไรขึ้นมาพี่จะโดนข้อหาทำร้ายเจ้าพนักงานนะรู้เปล่า
เอาอีนี่ บูลลี่ไม่ไว้หน้าพี่ตัวเองเลยนะคะนี่แกอิจฉาที่ฉันเนี่ยสวยกว่าละสิ เกงในฉันเนี่ยซักทุกวันแล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยรังสี UV มันจะสกปรกได้ไงมันไม่เหม็นหรอก เนี่ยเห็นไหม
เอ้ยพี่ อีกรอบไหมคะ ไปเข้าข้างในกัน
เออขอโทษนะครับคุณช่วยดูรถให้ผมหน่อยได้ไหมครับ เออเดี๋ยวก่อนสิครับคุณ
โอ๊ย คนทั้งคนไม่เห็นหรือยังไงเนี่ย
ขอโทษนะครับพอดีผมตาบอด คุณช่วยพาผมข้ามถนนไปฝั่งนู้นหน่อยได้ไหมครับ
บ้าปะเนี่ยตาบอดยังไม่เจียมอีก นี่มันยืนเกะกะขวางทางชาวบ้านทำไมเนี่ยจะไปไหนก็ไป ไป
เออพี่คะ พี่จะไปไหนเหรอคะ
พอดีผมจะไปขึ้นรถเมล์ฝั่งนู้นนะครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันพาพี่ข้ามไปนะคะ
ขอบคุณคุณมากนะครับคุณนี่ใจดีจังเลย
ไม่เป็นไรค่ะ เดินระวังระวังนะคะ
ขอบคุณคุณมากนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณมากนะครับ
ว่าแต่ พี่มองไม่เห็นแบบนี้ พี่จะขึ้นรถถูกเหรอคะ ให้ฉันอยู่รอดูรถให้ไหมคะ
ไม่เป็นอะไรครับ พอดีเดี๋ยวผมถามกระเป๋ารถเมล์เอาก็ได้พอดีสายนี้ผมขึ้นบ่อยอะครับ
โอเคค่ะ ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ผมขอกล่าวสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราจะมาเริ่มบททดสอบแรกกันเลย ว่าใครจะผ่านได้เป็นแม่บ้านของที่นี่ โดยผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจะได้ค่าตอบแทน 50,000 บาทต่อเดือน นอกจากนั้นยังมีสวัสดิการ กินฟรี อยู่ฟรี พร้อมค่ารักษาพยาบาลในยามเจ็บป่วยอีกด้วยนะครับ
ถ้าคุณจะให้ดิฉันทำอะไรสั่งมาได้เลยนะคะดิฉันพร้อมแล้วค่ะ
ดิฉันก็พร้อมค่ะ
แล้วคุณล่ะครับ
พร้อมค่ะ
งั้นดีเลย ก็อย่างที่เห็นกันตรงหน้าของพวกคุณตอนนี้นะครับ พวกคุณจะต้อง กรอกน้ำใส่ขวด ด้วยกลวยนี้ ภายในเวลา1 นาทีแต่ ต้องใช้ด้านนี้เท่านั้นนะครับ
ฮะ แล้วใครมันจะไปทำได้เนี่ย
เอานะ ไม่ยากหรอกครับลองดูก่อนสิ ใครมีอะไรจะถามอีกไหมครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มได้เลยครับ โอเคครับ หมดเวลาแล้วทุกคนวางมือได้ คุณนี่เก่งมากเลยนะครับน้ำไม่หกสักหยดเลย คุณนี่ก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> เอ้า ท่าทางคุณน่าใจร้อนไปหน่อยนะครับเนี่ย เชิญครับ ภารกิจที่สอง ผมจะให้พวกคุณปอกส้มแล้วจัดใส่จานให้สวยงาม
ทำไมถึงง่ายขนาดนี้ล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นดิฉันก็ชนะใสๆอะสิ
เรื่องแค่นี้ไม่เห็นจะยากเลย
เอ้า ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ ไม่ถนัดงานผลไม้เหรอ
เปล่าค่ะ
โอเค งั้นดีเลย ภารกิจนี้ผมจะให้พวกคุณได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์กันอย่างเต็มที่ แล้วผมจะกลับมาตัดสินผลงานของพวกคุณกันแล้วกันนะครับ แสดงฝีมือกันให้เต็มที่ โชคดีครับทุกคน เริ่มได้ครับ
เอา ยืนบื้อเป็นสักกระเบืออะไรอยู่ล่ะ ส่งส้มให้พวกฉันสิ เฮ้ย 6,000 แน่ ถ้าอย่างนั้นเราแบ่งกันคนละ 2,000 เป็นไง
ไม่ได้นะ ถ้าทำแบบเนี้ยเท่ากับว่าเราขโมยของนั่นแหละ อีกอย่างเงินเนี้ยมันไม่ใช่ของเรา ฉันว่าเราเอาไปคืนเจ้าของเถอะ
ถ้าเธอไม่เอาก็ไม่เป็นไร งั้นพวกฉันได้เพิ่มคนละ 1,000 อะ 3,000
มันจะดีเหรอพี่ แล้วถ้าเขารู้เข้าแล้วมาทวง เราจะไม่แย่กันหมดหรอ
โอ้ยเงินแค่นี้ไม่คนาขนหน้าแค่พวกเศรษฐีพวกนี้หรอก อย่างน้อยถ้าสมมติว่าเราไม่ได้งานวันนี้ก็ถือว่าเป็นค่ารถก็แล้วกัน
เอาละครับ ถึงเวลาที่ผมจะต้องมาตัดสินผลงานของพวกคุณแล้ว และผู้ที่ผ่านการคัดเลือกที่จะได้เป็นแม่บ้านของที่นี่ ก็คือ คุณถิงนั่นเองครับ ยินดีด้วยนะครับ
ฉันเหรอคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ทำไมถึงเป็นมันล่ะคะ ในเมื่อฉันทำได้ดีกว่ามันแทบทุกอย่างเลย
เป็นเพราะเธอเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ยังไงล่ะ
นี่มันไอ้ขอทานที่ฉันเจอเมื่อเช้านี่
นี่คือ คุณน็อต เจ้าของบ้านหลังนี้ครับ ซึ่งคุณน็อตเนี่ยแหละครับที่เป็นนายจ้างตัวจริง ของพวกคุณ
นี่ คุณไม่ได้ตาบอดเหรอคะ
ที่ผมแกล้งตาบอดไปขอความช่วยเหลือจากพวกคุณ เพราะว่าผมอยากรู้ ว่าพวกคุณแต่ละคนมีนิสัยใจคอเป็นยังไง
แล้วคนเดียวในห้องนี้ที่มีน้ำใจให้คนแปลกหน้า ก็คือคุณถิง และเธอก็ยังเป็นคนที่ทำบททดสอบโดยที่ไม่โกงเหมือนใครบางคน นอกจากนั้นเธอก็ยังเป็นคนที่ซื่อสัตย์ที่สุดในบรรดาพวกคุณ3คนอีกด้วยนะครับ
ยินดีต้อนรับนะครับ ตั้งใจทำงานล่ะ
ขอบคุณนะคะ ฉันจะทำหน้าที่ของฉันให้ดีที่สุดเลยค่ะ
ถ้างั้นเนี่ยเชิญพวกคุณ2คน กลับได้แล้วนะครับมีค่ารถแล้วนี่ เดี๋ยวคุณถิงไปกับผมนะครับ ผมจะพาไปดูบ้านกับห้องพัก เชิญครับ
อยู่ไหนของมันวะ เมื่อเช้านี่เห็นเลยอยู่นี่หว่า เฮ้ย ทองเส้นเบ้อเร่อเลย เอ๊ะ แต่มันต้องมีเยอะกว่านี้สิ เฮ้ย
ในที่สุดก็แสดงตัวออกมาจนได้นะ นางแมวขโมย
เออ ฉันเปล่านะคะ นี่ แม่บ้านที่มาสมัครตอนเช้านี่ ตกลงแกเป็นใครกันแน่เนี่ย
ฉันก็เป็นลูกสาวเจ้าของบ้านที่เคยถูกแกยกเขาไงล่ะ วันนี้แกเสร็จพวกฉันแน่
แล้วตอนนี้ป้านิ่มเป็นยังไงบ้างครับพี่พลอย
แม่พี่แกก็ยังช็อกอยู่เลยอ่ะ มันเป็นความผิดของพี่เองแหละที่ปล่อยแม่พี่อยู่ในบ้านคนเดียวแบบนั้นอ่ะ
พี่อย่าโทษตัวเองไปเลย แล้วตำรวจว่าไงบ้างครับ
เขาบอกว่าน่าจะเป็นฝีมือของคนในเพราะว่าไม่มีร่องรอยการงัดแงะอะไรเลยอ่ะ พี่ว่าก็น่าจะเป็นฝีมือแม่บ้านคนนั้นนั่นแหละ
น้องแม่บ้านคนนั้นน่ะเหรอ หน้าตาดูไม่มีพิษไม่มีภัยเลยนะครับ ทำไมถึงคิดเป็นโจรไปได้
ก็นั่นแหละแม่พี่บอกว่าเป็นเด็กผู้หญิงหน้าหมวยตัวเล็กๆขาวๆดูเป็นคนจิตใจดีแถมขยันขันแข็งด้วยนะ ถ้าดูเผินๆก็เป็นแม่บ้านที่ดีคนหนึ่งเลยล่ะแต่พอเกิดเรื่องขึ้นอ่ะนางก็หายหัวไปเลยติดต่อก็ไม่ได้ พี่เอะใจก็เลยโทรไปเช็คข้อมูลของนางสรุปข้อมูลปลอมทั้งหมดเลย พี่ก็ไม่รู้จะทำไงต่อแล้วเนี่ย
ถ้าฟังจากที่คุณพลอยเล่ามาเนี่ย ผมว่าคนร้ายมันต้องเป็นมืออาชีพแน่ๆเลยครับ แล้วการก่อเหตุครั้งนี้ น่าจะไม่ใช่ครั้งแรกของมัน ดีไม่ดีเนี่ย ผมว่า มันน่าจะกำลังหาเหยื่อใหม่อยู่ก็ได้นะครับ
แต่ต่อให้เราจับตัวมันได้เราก็มีหลักฐานไปจับตัวมันอยู่ดีขนาดตำรวจยังไม่มีเบาะแสอะไรเลยอะ
ก็เราต้องล่อให้มันติดกับแทนครับพี่ จะได้จับได้คาหนังคาเขา
แต่จะพูดไป เรามีข้อมูลเกี่ยวกับมันน้อยมากเลยนะครับคุณน็อต อีกอย่างผมว่า ช่วงนี้ มันน่าจะกำลังหนีกบดานกันอยู่เพราะมันเพิ่งก่อเหตุไป
งั้นเราก็ต้องหาเหยื่อล่อก้อนโตๆมาทำให้มันโผล่หางออกมา และตอนนั้นแหละ เราค่อยลูบตัวมันทีเดียว
แล้วเราจะเอาอะไรไปล่อมันล่ะครับ
งั้นนายไปประกาศรับสมัครแม่บ้านคนใหม่ในเน็ตนะ แล้วก็เสนอเงินเดือนสัก50,000พร้อมสวัสดิการที่พักและอาหารฟรี บ้านที่จ้างแม่บ้านแพงและซับซ้อนขนาดเนี้ย มันก็ต้องคิดแล้วเราว่าเรามีฐานะพอสมควร แล้วหลังจากนั้นเราแค่ล่อให้มันลงมือจะได้ลูบตัวมันทีเดียว
เออน่าสนใจ พี่เอาด้วย เดี๋ยวพี่จะแก้เป็นคู่แข่งให้มันเอง จะได้ดูสมจริงด้วย
แล้วนายก็ไปประสานงานกับตำรวจไปด้วยนะ
ได้เลยครับคุณนนท์ จะรีบไปไหนล่ะ อยู่คุยกันก่อนสิ คุณตำรวจครับ
ยอมมอบตัวซะดีกว่า ไม่มีที่ให้หนีแล้ว
ไหนขอดูหน้าหน่อยสิ หน้าตาก็ดี ไม่น่ามาเป็นโจรเลย
ฉันยังไม่ได้ขโมยเลยนะ จะมาจับฉันได้ยังไง
แต่งโจรเต็มยศ แถมยังบุกเคหสถานในยามวิกาลแบบนี้ ไม่น่าใช่คนดีแล้วมั้งน้อง นั่นไงหลักฐาน เจ้าของบ้านเขาติดกล้อง จับเธอโดยเฉพาะ ต่อให้จะเก่งแค่ไหน ก็มีวันพลาดอยู่ดี พี่ตามตัวน้องมานานแล้ว
จิกกล้ามากนะที่มาทำกับแม่ฉันแบบนี้ เข้าไปชดใช้กรรมในคุกเถอะ คนเร็วๆแบบนี้จับมันขังลืมเลยค่ะคุณตำรวจ
ไม่ต้องเป็นห่วงครับ คนแบบนี้ปล่อยให้กฎหมายเป็นคนตัดสินเองครับ จากข้อมูลที่เราได้รับเพิ่มเติมคาดว่าคนพวกนี้ไม่น่าทำงานคนเดียวครับ น่าจะมีพรรคพวกที่เอาของไปขายในตลาดมืดให้ ยังไงพวกเราจะรีบตามสืบมาให้ได้นะครับ ขอตัวก่อนนะครับ ไป ไปอยู่นี่
คนเรานี่มันรู้น้ำรู้ใจจริงๆนะคะ ใครจะไปคิดว่าเด็กหญิงตัวเล็กๆ ดูจิตใจดีแบบนั้นจะกลับกลายเป็นโจรไปซะได้
นั่นสิครับ ตอนแรกผมไม่อยากจะเชื่อเลย แต่ก็อย่างที่คุณพลอยพูดนั่นแหละครับ จะดีหรือร้ายดูกันที่ภายนอกไม่ได้จริงๆ
นี่แหละนะเขาถึงได้บอกว่าหนังสือดีมันไม่ได้วัดจากแค่หน้าปก คนที่จิตใจสกปรกก็บอกไม่ได้จากรูปลักษณ์ภายนอก บางสิ่งที่เราเห็นและเชื่อในสิ่งที่เขาเป็น มันอาจจะเป็นแค่การแสดงตบตาเฉยๆเราก็ได้ การที่เราจะเชื่อใจหรือไว้ใจใครอ่ะเราก็ต้องดูให้ดีๆ เพราะบางสิ่งมันอาจจะไม่ใช่ความจริงอย่างที่เราเห็นก็ได้
จริงที่สุด พี่เองก็เข็ดแล้วเหมือนกัน สงสัยช่วงนี้พี่ต้องหาเวลากลับไปอยู่กับแม่แล้วแหละ จนกว่าจะหาคนที่ไว้ใจได้จริงๆ
คลิปของเราได้จบลงแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ